ไฮสวัสดีครับทุกคน ตอนนี้นะครับ เราจะต้องมาเอาชีวิตรอดจากหมาปีศาจแล้วก็แมวปีศาจนี่เลยแล้วก็ช่วยฉันด้วยฉันโดนหมาปีศาจจับตัวมา ภารกิจของพวกแกคือจะต้องมาช่วยเพื่อนๆของพวกแกทั้งหมดแปดคน เฮ้ยทุกคนเราจะต้องไปหากุญแจนะครับเพื่อที่จะไปช่วยเพื่อนๆที่โดนหมาปีศาจจับไปทั้งหมดแปดคนนะครับทุกคนเฮ้ยหากุญแจก่อนอ๋อช่วยฉันด้วยฉันอยากจะออกไปจากที่นี่แล้วฉันออกไปไม่ได้ช่วยฉันทีไอ้หมาปีศาจมาจับฉันมามันจะกินฉันแล้วเฮ้ยทุกคนเราต้องไปหากุญแจเอ้ยฉันนี่เปิดห้องนี้ก่อนละกันฮะทุกคนมีอะไรให้เราเปิดบ้างอันนี้คืออะไรอ่ะเปิดหน่อยเปิดดูหน่อยซิมีกุญแจไหมอ้าวไม่มีกุญแจนะครับตรงนี้เอ้ยฉันขอซ่อนก่อนอย่ามาตรงนี้สิเผื่อไอ้หมาปีศาจมาตรงนี้ขอรีบซ่อนๆก่อนเอ้ยใจเย็นเพื่อนเอ้ยผมกระโดดขึ้นไม่ได้เอ้ยชุบนี่ขึ้นได้ไหมได้ละแต่ว่าเปิดตรงนี้ไม่ได้เอ๊ะหาที่เปิดก่อนเราจะต้องรีบหากุญแจนะครับก่อนที่ไอ้หมาปีศาจจะจับเราไปกินเฮ้ยทุกคนมีเพื่อนโดนหมาปีศาจจับกินแล้วช่วยฉันด้วยฉันไม่ไหวแล้วฉันโดนไอ้หมาปีศาจจับกินเฮ้ยมีกล้วยด้วยเหยียบได้ไหมเอ้ยลื่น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 เฮ้ยห้ามเหยียบกล้วยนะครับไม่งั้นเราจะลื่นเฮ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่เพื่อนฉันเองเพื่อนฉันแต่งเป็นตัวละครนี้ต่างหากเราเฮ้ยงั้นเราเพื่อนอุ้ยห้องนี้ห้องอะไรวะเนี่ยเหมือนห้องบูชายันเลยนะครับทุกคนห้องนี้แล้วก็นี่คือตู้อ๋อไว้ให้เราซ่อนแอบนะครับจิ๊บนี่ออกมาข้างนอกก่อนตอนนี้เราจะต้องไปตามหากุญแจเพื่อที่จะช่วยเพื่อนๆนะครับแต่ว่านี่ไงฉันเจอแล้วกุญแจเฮ้ เอ่อช่วยคนไหนดีเออฉันขอเลือกก่อนคนไหนเพื่อนฉันนะอืมเออไปช่วยก่อนเลยเพื่อนเดี๋ยวฉันไปช่วยตามหากุญแจละกันนะครับตอนนี้เอ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรเฮ้ยหมาปีศาจมาแล้วไอ้หมาปีศาจมาแล้วเฮ้ยมานี่ฉันจะจับแกกินไอตัวเสื้อสีม่วงมานี่เฮ้ยพวกเราหาที่ซ่อนเร็วช่วยเพื่อนก่อนครับทุกคนตอนนี้เพื่อนของเราเริ่มแย่แล้วทุกคนเอาช่วยอ่าช่วยเพื่อนก่อนนะครับช่วยฉันด้วยฉันโดนหมาปีศาจโอ้ยเฮ้ยทุกคนเพื่อนเพื่อนของเราโดนหมาปีศาจ เนี่ยทำร้ายนะครับทุกคนเฮ้ยช่วยฉันเทฉันโดนไอ้หมาเอ้ยทุกคนผมโดนเฮ้ยอะไรวะเนี่ยโดนได้ไงวะเนี่ยเฮ้ยอยู่ในห้องนะครับโอ้ย ช่วยฉันด้วยฉันโดนหมาปีศาจเฮ้ยตอนนี้หมาปีศาจมันจะจับฉันเฮ้ยขอบคุณละกันนะครับที่ช่วยเฮ้ยรีบหากุญแจกันก่อนดีกว่าทุกคนตอนนี้ เหลืออีกกี่อันวะเนี่ยกุญแจเหลือโอ้โหเหลือเพียบเลยเฮ้ยไม่มีใครหากุญแจเลยหรอเนี่ยเดี๋ยวไปตามหากุญแจก่อนนะครับว่ากุญแจมันอยู่ตรงไหนกุญแจอยู่ตรงไหนนะเอ้ยอันนี้คือห้องเดิมนะครับห้องบูชายัญนะครับของไอ้หมาปีศาจตามฉันมาดีฉันอยากจะหาเพื่อนมาสักคนเนี่ยมานี่มานี่ตรงนี้มันมืดเฮ้ยห้องนี้เหรอเพื่อนห้องนี้เออนี่ไงมีอะไรบ้างเฮ้ยทุกคนมีประตูลับตรงนี้เฮ้ยหมาปีศาจมาแล้วทุกคนเฮ้ยเฮ้ยยังไงดีฮะทุกคนอันนี้คืออะไรเหยียบได้ไหมเอ้ยไม่สามารถเหยียบได้นะครับโอ้ยช่วยด้วยฉันตกลงไปบนเหวโอ้ยอะไรครับเนี่ยช่วยฉันด้วย ฉันบอกแล้วว่า ห้องนี้คือห้องปิดตายห้ามเข้ามา ใครเข้ามาก็จะโดนอย่างนี้แหละ ใครก็ได้ช่วยฉันทีเพื่อนๆตอนนี้ไม่ไหวแล้วนะครับคน ตอนนี้เหลือกุญแจอยู่ทั้งหมดสามดอกนะครับ มีเพื่อนๆของเราเก็บมาทั้งหมดห้าดอกแล้ว เออช่วยหน่อยเพื่อนช่วยหน่อยช่วยหน่อยอย่าเพิ่งไป เอออยู่เฉยๆอยู่เฉยๆกำลังช่วย เฮ้ยกำลังช่วยนะครับตอนนี้อ่าช่วยยังช่วยยังช่วยยังช่วยหรือยัง ช่วยหรือยัง เอ้าไม่ช่วยเราเฮ้ยช่วยด้วยเฮ้ยกำลังช่วยใจเย็นๆนะกำลังช่วยเออโอเค ขอบคุณแล้วกันนะครับที่ช่วยเอ้ยมาแต่กุญแจที่เหลืออยู่ไหนวะเนี่ยเออกุญแจที่เหลือเฮ้ยช่วยฉันหน่อยฉันอยากจะออกมาจากที่นี่แล้วช่วยฉันทีเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหาทางเออเปิดประตูก่อนนะครับห้องไหนเรายังไม่เคยเข้ามาห้องนี้เราเคยค้นหาหรือยังเอ่ยกุญแจลิ้นชักเอ้ยเปิดหมดแล้วทุกคนห้องนี้เจ้านี่เปิดมาแล้วเพื่อนเอ๊ะแล้วกุญแจที่เหลืออีกสามดอกมาอยู่ตรงไหนวะเนี่ยผมจำไม่ได้ครับว่าผมวิ่งตรงไหนบ้างอ่ะจึ๊บห้องนี้ห้องนี้ยังห้องนี้ยังไม่เคยเข้ามานะฮะ เฮ้ยนี่ไงชึบนี่เอานั่งดีกว่าเฮ้ยโถ่เอ้ยแค่นั่งนะครับนึกว่ากุญแจนี่คืออะไรโซฟาเฮ้ยไม่นั่งไม่นั่งเพื่อนเฮ้ยมาแล้วทุกคนเฮ้ยมันมาแล้วเฮ้ยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยสักทีมันมาแล้วทุกคนเฮ้ยมีทางไหนดีวะเนี่ยเฮ้ยสอดแดงสอดแดงทันไหมชึบ เฮ้ยเฮ้ยไม่ทันทุกคนเฮ้ยเมื่อกี้มันอยู่ในตู้แล้วมัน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 เปิดได้ จะลบเข้าไปในตู้ใช่ไหม ไม่รอดหรอกนะโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยอย่าเพิ่งไปช่วยหน่อยช่วยฉันหน่อยเออมีคนกำลังช่วยเรานะครับเฮ้ยขอบคุณละกันนะเพื่อน thank you เฮ้ยตอนนี้ต้องรีบหากุญแจทำเวลาก่อนนะครับทุกคนเหลืออะไรอีกวะเนี่ยเฮ้ยกุญแจกุญแจเอ้ยเรามาห้องเดิมแล้วทุกคนห้องนี้ไม่มีนะครับกุญแจเอ้ยอยู่ตรงไหนวะเนี่ยหายากเอ้ยมาแล้วชิบหายแล้วโอ้โห ต่อหน้าต่อตาเลย ไม่รอดหรอกนะเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วคนช่วยแล้วครับทุกคนเฮ้ยฉันกำลังช่วยอย่างเงียบๆไว้อย่าเสียงดังโอเคขอบคุณละกันนะเพื่อนมามารีบหากุญแจกันต่อเอาห้องเดิมอีกแล้วครับทุกคนผมวิ่งมาแต่เจอแต่ห้องเดิมเฮ้ยไปทางไหนดีเอ้ยนี่ไงเจอแล้วเจอกุญแจแล้วเจอกุญแจช่วยเพื่อนดีกว่าเออช่วยเพื่อนก่อนไอ้นี่ครบหรือยังทุกคนเหลือกุญแจอีกสองดอกนะครับมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยกุญแจอีกสองดอกเออกุญแจกุญแจ อ่ะมามาเราเราเกาะกลุ่มกันไปดีกว่านะครับเผื่อว่า จะได้ช่วยๆกันนะฮะ เออประตูนี้ยังไม่เคยมานะครับเอ้ยทุกคนช่วยมาแล้วทุกคนช่วยด้วยอยู่นี่นี่เองเด็กน้อยนี่โอ้โหทุกคนมาเก็บหมดเลยเฮ้ยเฮ้ยมันมาหรือยังมาหรือยังเอ้ยขอซ่อนแอบก่อนซ่อนแอบก่อนเอาชึบนี่ ยังมายังมายังเฮ้ยเพื่อนของเราโดนครับทุกคนเมื่อกี้เนี่ยเฮ้ยอยู่ไหนเอ่ยเนี่ยไม่ใกล้เพื่อนกำลังช่วยกำลังช่วยแต่เย็นอยู่นิ่งอยู่นิ่งอยู่นิ่งเฮ้ยอยู่นิ่งไปก่อนเฮ้ยฉันกำลังช่วยอยู่เออเออเอ้าไม่ได้เหรอเฮ้ยกำลังช่วยเมื่อกี้เอ้าเฮ้ยมามาแล้วมันมาแล้วเอ้ยไม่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  เฮ้ยเฮ้ยเออเข้าในตู้เออจิบนี่เห็นเราไหมเอ่ยมันน่าจะไม่เห็นเรานะครับเฮ้ยแต่มันอยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยไปหรือยังไปหรือยัง น่าจะไปแล้วนะครับโอเคมาออกมาจากห้องเลยนะครับ เอ้ยไม่ใช่นี่ว่าโอ้โหฮ่าฮ่าฮ่าหลงกลข้าแล้วข้าดักอยู่ที่ประตูนี่เอง โอ้โหกำลังจะไปช่วยเพื่อนโดดเองซะงานเฮ้ยเพื่อนช่วยด้วย เพื่อนแกก็ไม่รอดเหมือนกันนี่ฉันจะเฝ้าอยู่ตรงนี้เพื่อนอย่าเปิดอย่าเปิดเอออย่าเปิดโอ้โหเรียบร้อยนะครับทุกคนมีคนเปิดมาเจอเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยอย่าเปิดทุกคนโอ้โหสองตัวเลยครับอยู่ตรงนี้ จะไปไหนจ้าจะไปไหนเฮ้ยช่วยด้วยเจ็ดหกอะไรวะเนี่ยลีทุกคนมันมีเวลานับถอยหลังด้วยหรือว่าเราจะไม่รอดแล้วหนึ่งศูนย์ คืออะไรเออไม่มีเพื่อนมาช่วยเลยโอ้โอ้ยเรียบร้อยนะครับทุกคนเฮ้ยภารกิจของเราก็ไม่สำเร็จนะครับทุกคนโอ้โหเหลือกุญแจอีกตั้งสองดอก ผมวิ่งไปวิ่งมาเจอแต่ห้องเดิมเฮ้ยขอไปด้ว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 ยจุ๊บอ่ามาฮะรอบนี้เราต้องผ่านให้ได้นะครับทุกคนมากับเพื่อนๆกี่คนวะเนี่ยกี่คนเอ่ยเพื่อนก็มาเลยเอ้าเหลือห้าคนได้ไงวะเนี่ยชึบแปดคนละ มาเยอะเลยครับมาเยอะช่วยกันเออเข้ามาเลยเพื่อนเข้ามาเลยอีกสิบเจ็ดวิแล้ว ตอนนี้นะครับกำลังเออมาแล้วเฮ้ยรอบที่แล้วนะครับโอ้โห โคตรดูเดือดเลยไม่รอดนะครับแล้วก็ไม่มีใครรอดด้วยเราน่าจะแพ้กันเป็นทีมนะครับในรอบที่แล้วนะครับอ่ารอบนี้เราจะต้องผ่านให้ได้ฉันมั่นใจว่าฉันผ่านแน่นอนฉันคือนักผจญภัยในการเอาตัวรอดกับไอ้พวกปีศาจพวกนี้เฮ้ยงั้นเหรอเพื่อนภารกิจของแกคือจะต้องมาช่วยเพื่อนๆทั้งหมดแปดคนที่โดนจับอยู่ถ้าแกช่วยไม่ทันแล้วก็เพื่อนของแกตายอย่างแน่นอนเฮ้ยภารกิจของเราคือไปตามหากุญแจโอเครีบวิ่งเลยเพื่อนโอ้ยใครวะเนี่ยแต่งตัวชุดโคตรใหญ่นะครับทุกคนเฮ้ยอย่างเท่เลยนะครับมาวิ่งไปก่อนนะครับวิ่งไปตามเพื่อนก่อนไม่รู้เหมือนกันครับว่ากุญแจมันอยู่ตรงไหนนะครับเรายังไม่เคยเจอกุญแจนะครับชึบนี่เข้ามาในห้องนี้ห้องเดิมอีกแล้วนะครับคนเราโผล่แต่ห้องเดิมชึบเปิดกุญแจลิ้นชักก่อนลิ้นชักตรงนี้ไม่มีแล้วก็เอ่อลิ้นชักตรงนี้นะอาจึ๊บมีไหม ไม่มีเหมือนเดิมนะครับตรงนี้ก็ไม่มีนะครับแสดงว่าที่เดิมตรงนี้ไม่มีนะครับ งั้นออกจากห้องไปก่อนอยู่ไหนเอ่ยฉันเจอแล้วกุญแจกุญแจเจอแล้วเอ้ยดอกที่หนึ่งดอกที่สองโอเค ได้ทั้งหมดกุญแจสองดอกแล้วนะครับเอ้ยเพื่อนเพื่อนของเราช่วยเพื่อนก่อนเอ้ยโอ้ฉันช่วยเราเพื่อนไม่ต้องห่วงเรื่องเอ้ยทุกคนอยู่นี่ไงมันอยู่นี่โอ้ยมันอยู่นี่เจอมาแล้วทุกคนเดี๋ยวขอซ่อนแอบตัวนี้ก่อนนะครับมันเจอเราไหม มันเจอเราไหมเอ่ยเฮ้ยเหมือนว่ามันจะเจอนะครับมันเจอไหมมันเจอไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงดี <laughs> ไม่รอดหรอกนะ อ๋อไม่สาวน้อยเป็นไงล่ะเฮ้ยทุกคนเพื่อนของเราน่าจะโดนหมดแล้วครับทุกคนเฮ้ยจะเจอกุญแจแล้วเฮ้ยยังไงเอ่ยทุกคนยังไงฮะช่วยเพื่อนของเราก่อนช่วยเพื่อนของเราก่อนเพื่อนเพื่อนช่วยเพื่อนของเราก่อนอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปกำลังช่วยอยู่เออกำลังช่วยกำลังช่วยอาชิบอ่าไปเลยวิ่งวิ่งเลย รีบไปหากุญแจด่วนตอนนี้ได้กุญแจทั้งหมดสามดอกแล้วนะครับเรามาฝั่งนี้บ้างนะครับ อ้าวอันนี้อะไรเนี่ยเพื่อนเราเหรออ่ะช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อนเพื่อนของเราเออฉันได้กุญแจแล้วเออไปเปิดแล้วเพื่อนขอบใจละกันเราจะต้องเอากุญแจรีบไปช่วยเพื่อนๆก่อนโอเค งั้นเราเป็นหน่วย support นะครับ เพื่อที่จะให้เพื่อนเออไม่โดนไอ้ปีศาจจัดการนะครับทุกคนไอ้ปีศาจแมวกับปีศาจหมา ว่าแต่ห้องอยู่ไหนเอ่ยห้องนี้มาหรือยังห้องนี้ ยังไม่เคยมานี่ไง หากุญแจก่อนกุญแจอยู่ไหนเอ้ยอันนี้อะไรวะเนี่ยเฮ้ยหยิบได้ไหมหยิบไม่ได้นะครับไม่รู้ว่าอะไรนะครับทุกคนเหมือนเป็นเออไฟแช็กเลยนะครับ นี่ไงกุญแจเจอแล้วกุญแจสองดอกเลยเหรอเนี่ยอ่ะชึบเฮ้ยกุญแจสองดอกเลยเหรอหรือว่าอันเดียวกันวะ อ่ะชึบนี่กุญแจแล้วสีน้ำเงินเฮ้ผมได้กุญแจแล้วทุกคนเฮ้ยไม่ไงมันเจอผมเจอมันผมเจอหมาผมเจอหมาแล้วเมื่อกี้ผมเจอหมานะครับนี่คืออะไรคืออะไรห้องนอนห้องนอนเฮ้ยกุญแจเอากุญแจหายไปไหนวะเนี่ยกุญแจผมหายไปไหนเฮ้ยหายไปดอกหนึ่ง กุญแจหายเฮ้ยนั่งเล่นเฉยเลยเมื่อกี้ยังถือไม้นะทุกคนกุญแจหายไปไหนไม่รู้นะครับ อย่าบอกนะว่ามันอยู่ในห้องเดิมมาเมื่อกี้ห้องไหนวะเนี่ยโอ้โหสับสนจิบหายเลยนะครับไม่รู้ว่าอยู่ห้องไหนห้องนี้ล่ะ อ่าห้องนอนห้องนี้นะทุกคนที่ผมเจอใช่ไหมเอ่ย ฮะ ภารกิจของพวกนายเสร็จสิ้นแล้วเฮ้ยภารกิจผ่านแล้วเย้โอ้โหกุญแจกำลังจะมาออกพอดีเลยครับเมื่อกี้นะเออผ่านแล้วนะครับได้เวลาที่เราจะต้องหาทางออกจากที่นี่แล้ว เฮ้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 เตรียมวิ่งให้ดีฉันจะไล่จับกินแก เฮ้ยพวกเราวิ่งเฮ้ยหาทางออกนะครับตอนนี้เราจะต้องวิ่งอย่างเดียวนะครับทุกคนตอนนี้คือเราจะต้องวิ่งอย่างเดียวทุกคนห้ามหยุดเด็ดขาดห้ามหยุดมันกำลังวิ่งไล่เรามานะครับกำลังไล่เรามาแล้วเฮ้ยวิ่ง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 เออวิ่งเออยังไงยังไงเอ่ยมันมาหรือยังมันมาหรือยัง วิ่งครับหาทางออกนะครับฮ่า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 รีบวิ่งให้หนีให้เร็วที่สุดถ้าแกวิ่งไม่ถึงทางออกแล้วก็ฉันจับแกกินอย่างแน่นอนเฮ้ยถึงทางออกหรือยังทางออกก็ชึบนี่ถึงยังเฮ้ยยังไม่ถึงเหรอเนี่ยเฮ้ยอยู่ตรงไหนวะเนี่ยทุกคนเราอยู่ตรงไหนเอ่ยทางออกอยู่ตรงไหนอะ เอ๊ะฮะอย่าบอกนะว่าเราถึงทางออกแล้วนี่ไง ทางออกของเราชึบเฮ้ยตกลงไปข้างล่างแล้ว เฮ้ยเจออะไรอีก ชึบนี่มาอยู่ตรงนี้นะครับมาโผล่ที่ไหนก็ไม่รู้นะครับที่นี่น่าจะเป็นที่บูชายันนะครับทุกคนนายเห็นเครื่องหมายนี้ไหมเครื่องหมายนี้คือทางออกเป็นทางเวทมนต์แห่งการออกไปทางนี้ ที่นี่น่าจะเป็นทางออกนะครับทุกคนเออเฮ้ยมาอยู่ไหนเอ่ยเมื่อกี้ เมื่อกี้มันให้เราหาทางออกใช่ไหมเอ่ยเราต้องวิ่งตามเพื่อนไปทางไหนเพื่อนๆเฮ้ยทำไมวิ่งทางนี้อ่ะเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเราต้องทำอะไรเก็บอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวไปด้วยไปด้วยคืออะไรเอ่ยเฮ้ยไม่เห็นมีอะไรสักอย่างเลยนะครับทุกคนว่าแต่เพื่อนๆที่เหลือของเราอยู่ที่ไหนเฮ้ยเอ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 ้ยอันนี้คืออีกหนึ่ง map นะครับทุกคนอ๋อแสดงว่าเราจะต้องหาลูกบอลนี่ไงเจอแล้วชึบนี่ได้ลูกบอลแล้วทุกคนอ่าเอาลูกบอลไปเก็บก่อนเอาลูกบอลไปเก็บก่อนชึบนี่เฮ้ยนี่ไงอ๋ออันนี้คืออีกหนึ่ง map นะครับทุกคนอ๋อมันมาโผล่ด้วยกันชึบนี่แล้ว map นี้คือปีศาจอะไรเอ่ยเดี๋ยวผมขอเช็คหน่อยซิว่ามันคือปีศาจอะไรขอเช็คหน่อยซิ ปีศาจโอ้โหอันนี้คือน่าจะยากกว่าเดิมนะครับเนี่ย นี่ไงเจอแล้วชึบนี่หยิบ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 คนละลูกเอาไปวางไว้เอาไปวางไว้ ว่าแต่นี่คือปีศาจอะไรวะเนี่ยมันโผล่มาอีกหนึ่ง map นะครับแสดงว่าภารกิจในปีศาจหมาและปีศาจแมวเราผ่านแล้วนี่คืออ๋อเป็นปีศาจตัวหัวเหลืองๆนะครับฮัลโหลเพื่อนฉันอยู่นี่นะเห็นฉันไหมเอ่ยฮัลโหลฮัลโหลเออฉันเห็นแล้วนี่เป็นไงล่ะแฮ่ฉันคือปีศาจลูกบอลโอ้ยไอปีศาจลูกบอลนี่หว่าเฮ้ยไม่รอดเลยนะครับทุกคนอ่าโอเคทุกคนเอาเป็นว่าในปีศาจหมาและปีศาจแมวของเราก็จบไปแล้วทุกคนแต่ว่านี่คือเป็นปีศาจปีศาจลูกบอลนะครับทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับไว้เจอกันอีพีนะครับบ๊ายบาย